โครงการสุขาดีมีความสุข จากการประเมินสุขาดีมีความสุข โรงเรียนวัดพรุเตาะผ่านการประเมินตามเกณฑ์ที่สพฐ.กำหนด โรงเรียนวัดพรุเตาะเป็นโรงเรียนประถมศึกษาขนาดเล็ก มีนักเรียนทั้งหมด 78 คน โดยมีห้องน้ำทั้งหมด 3 จุดดังนี้ จุดที่ 1 ห้องน้ำสำหรับนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 ถึง 3 โดยมีห้องน้ำทั้งหมด 2 ห้อง เป็นห้องน้ำชาย 1 ห้อง ห้องน้ำหญิง 1 ห้อง หลังคาได้รับการซ่อมแซมให้ไม่รั่วและใช้งานได้ตามปกติ สภาพหลังคาสูง โปร่ง ทำให้การถ่ายเทอากาศเป็นไปได้อย่างสะดวก ประตู กลอน ใช้งานได้ปกติ ระบบน้ำประปาไหลเพียงพอต่อความต้องการของนักเรียน หัวฉีดน้ำใช้งานได้อย่างเป็นปกติ มีอ่างพักน้ำสำหรับให้นักเรียนใช้งานหากเกิดเหตุการณ์น้ำไม่ไหล มีหัวก๊อกที่เหมาะสมแก่นักเรียนในระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 ถึงปีที่ 3 มีป้ายประชาสัมพันธ์ ความสะอาด บุหรี่ และช่วยกันรักษาความสะอาดของห้องน้ำ จุดที่ 2 ห้องน้ำนักเรียนระดับชั้นอนุบาล ก๊อกน้ำบริเวณอ่างล้างมือ มีเพียงพอสำหรับนักเรียน น้ำระบบประปาใช้งานได้อย่างเป็นปกติ กลอนประตูและประตู มีความสูงเหมาะสมแก่นักเรียนอนุบาล นักเรียนอนุบาลสามารถใช้ก๊อกน้ำได้อย่างสะดวก ความสูงของโถส้วมไม่สูงจนเกินไป พื้นห้องน้ำทำจากวัสดุกันลื่น ทำให้เกิดความปลอดภัยแก่นักเรียน มีป้ายให้นักเรียนช่วยกันรักษาความสะอาด มีถังน้ำสำหรับพักน้ำเพื่อให้นักเรียนมีน้ำหากเกิดกรณีน้ำไม่ไหล นักเรียนจึงมีน้ำใช้อย่างสะดวก โถส้วมได้รับการดูแลให้สะอาด อยู่เสมอ กลอนประตูสามารถใช้งานได้ สร้างความปลอดภัยแก่นักเรียน จุดที่ 3 ห้องน้ำชั้นประถมศึกษาปีที่ 4-6 มีห้องน้ำหญิงจำนวน 2 ห้อง สภาพโถส้วม หัวฉีดน้ำ ก๊อกน้ำใช้งานได้อย่างเป็นปกติ ท่อน้ำทิ้งและท่อระบายน้ำเชื่อมต่อกันและไม่อุดตัน หลังคาโปร่ง ระบายอากาศได้ดี พื้นห้องน้ำแห้งและสะอาด ด้านหลังมีห้องสำหรับเก็บอุปกรณ์ทำความสะอาดอย่างเป็นระเบียบ โถปัสสาวะนักเรียนชายมีจำนวน 3 โถ ระบบน้ำประปาใช้งานได้อย่างดี สภาพของโถใช้งานได้อย่างปกติ
ขอบคุณครับ